ยินดีอย่างยิ่งเลยครับที่ได้รับเกียรติจากกองทัพเรือ โรงเรียนนายเรือ ที่ได้มาเป็นวิทยากรในการนำเสนอเรื่องราวของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ในโอกาสวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ครบรอบ 100 ปีนะครับหรือเรียกว่าวันอาภากร ประเด็นที่ผมอยากจะมานำเรียน ให้การเสวนาในครั้งนี้ทราบเป็นเรื่องของ ความผูกพันการวางรากฐานของกรมหลวงชุมพรที่มีต่อโรงเรียนนายเรือ การสร้างจิตวิญญาณของความเป็นฐานเรือให้กับนักเรียนนายเรือ ครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่เราได้ร่วมกันรับรู้เรื่องราวของพระองค์ท่านที่มีต่อโรงเรียนนายเรือและกองทัพเรือครับ